สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศนะครับ ปรากฏว่า ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับมีภาพถ่าย ผ่านดาวเทียมโดยสำนักข่าว All New Nippon News ได้มีการแสดงให้เห็นซากเรือลำเลียงพล ยี่สิบสี่ ลำนะครับซึ่งเรือเหล่านี้เนี่ยนะครับ อยู่ ในสมรภูมิ นะครับ ของการรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เรียกกันว่าสมรภูมิ อิโวจิมะ ซึ่งมันจมอยู่ใต้ท้องทะเลแต่ภาพถ่ายนั้นปรากฏว่าเรือทั้งหมดนั้นเนี่ยครับมันกลับขึ้นมาลอยอยู่บนผิวน้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่มันจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแปซิฟิกยาวนานนับ เจ็ดสิบหก ปีตั้งแต่ถูกกองทัพสหรัฐโจมตีในสมรภูมิรบอิโวจิมะซึ่งเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับและต่อมากองทัพสหรัฐสามารถยกพลขึ้นบก ยึดเกาะภูเขาไฟ แห่งนี้เอาไว้ได้เพื่อต้องการใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ลงจอดของเครื่องบินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีรายงานว่า ท้องทะเลในบริเวณนี้ได้เริ่มขยับยกตัวสูงขึ้นจากแรงสั่นสะเทือนของภูเขาไฟซูริบาจิโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตะวันตกของเกาะอิโวจิมะซึ่งเป็นเกาะที่ไม่มีประชาชนอาศัยอยู่มีความเป็นไปได้ที่ภูเขาไฟบนเกาะอิโวจิมะอาจเกิดการปะทุใหญ่ โดยตามข้อมูลของมหาวิทยาลัยรัฐโอเรกอนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ตรวจพบว่าภูเขาไฟบนเกาะอิโวจิมะได้เกิดการปะทุอย่างน้อยสิบครั้งซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในขณะที่ท้องทะเลบริเวณนี้ได้ยกตัวขึ้นอย่างน้อยสิบเมตรนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูจากภาพถ่ายแล้วเนี่ยก็บอกว่า ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเป็นที่แปลกตาแปลกใจนะครับเรือเหล่านี้ล่าสุดนั้นเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเรือผีนะครับซึ่งมันเป็นซากเรือลำเลียงพลลำใหญ่ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในอดีต ยี่สิบสี่ ลำนะครับหลังจากที่ถูกสหรัฐโจมตีแล้วก็จมลงอยู่ก้นทะเลใกล้ๆกับเกาะอิโวจิมะเนี่ยแหละนะครับแต่ล่าสุดนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับมันกลับลอยขึ้นเหนือน้ำอีกครั้งหนึ่งก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั้งโลกเนี่ยครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่นี่แหละครับจากข้อสันนิษฐานว่าเนื่องจากว่าแผ่นดินรอบๆตรงนั้นเนี่ยจากก้นทะเลเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้นจากการ เหตุของภูเขาไฟระเบิดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ ตัวเรือนั้นเนี่ยนะครับมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำอีกครั้งหนึ่งก็เลยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าแปลกตานะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้เห็นให้ได้ชมกันครับ